และวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อไม่มี
ธาดาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยากรับรู้ถึงความปวดร้าวที่ฉันจะต้องเจอ หากเธอ ไม่เหลือใจจบกันไปไม่ว่ากัน และคนอย่างฉันคงยอมรับมัน คนหมดใจทุ่มเท ไปก็เท่านี้
ใครเอ่ยพิมพจีสวัสดีครับ กิติภูมิด้วยนะครับ วันนิสาสวัสดีนะครับวันนิสาครับ
เขา แล้วฉันจะทำยังไงได้ แต่คนหมดใจทุ่มเท ไปก็เท่านี้
ก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับก่อนเวลารับประทานอาหารกลางวันของพวกเราและก็คุณครูด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์และก็เป็นสัปดาห์แรกที่เราได้เรียนตามตารางเรียนแบบใหม่ก็ถือว่าเป็นตารางเรียนที่ช่วยให้พวกเราได้ผ่อนคลายลงมาบ้าง จากเดิมนะครับที่เรียนตารางแบบปกตินะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอเคนะครับเข้าสู่เนื้อหาเลยกันเลยดีกว่านะครับ เพราะเรามีเวลาน้อยนะครับ40 นาทีเอง นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะรีบสัปดาห์ที่แล้วเราได้พักผ่อนไปแต่สัปดาห์ก่อนโน้นนะครับการใช้งาน Sony Vegas ถือว่าโดยภาพรวมแล้วก็ครบ นะครับครบเนื้อหาแล้วแหละก็เหลือแต่เราจะไปประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็ไป create งานเองในส่วนของ เจ้าตัวโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ Sony Vegas นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการจัดการเรียนการสอนนะครับด้วยเหตุผลหนึ่งล่ะก็คือส่วนมากเราก็จะไม่มีเครื่องคอมนะครับที่จะติดตั้งหรือลงโปรแกรม เพื่อให้สามารถนำไปใช้งานได้นะครับที่2โปรเจกต์ที่ครูวางไว้ จะเป็นการ ทำงานแบบกลุ่ม นะครับอันนี้ก็ต้องตัดไป นะครับเพราะฉะนั้นแผนที่2ที่ครูเตรียมไว้ก็คือการใช้งานแอปพลิเคชัน ผ่านมือถือ แท็บเล็ต ก็ตาม iPad ก็ตามนะครับเจ้าตัว แอปพลิเคชันนี้นะครับ หลายคนคงคุ้นตากันดีจากที่ครูแชร์ไว้นะครับแชร์หน้าจอไว้ก็คือ KineMaster นะครับเจ้า KineMaster นี้มีหลักการทำงาน เหมือนกับ หรือคล้ายกับโปรแกรมที่เราใช้ในคอมพิวเตอร์ เป็นส่วนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างไทม์ไลน์จากไทม์ไลน์ก็มี layer นะครับการใส่เอฟเฟกต์การใส่ transition นะครับในตอนเปลี่ยนระหว่าง scene วิดีโอหรือคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้คือในส่วนของเจ้าตัว KineMaster ซึ่งครูถือว่าเป็น เป็นแอปหนึ่งที่เป็นที่นิยมมาอันดับต้นๆของโลกแห่งการตัดต่อวิดีโอผ่านมือถือนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใน classroom ของเรานะครับครูได้ทำแบบทดสอบระหว่างภาคหรือกลางภาคไว้นะครับ 20 คะแนนใครสะดวกหรือใครว่างเข้าไปทำได้เลยนะครับ แต่มีสิทธิ์ทำได้1ครั้งเท่านั้นเราไปดูตัวเจ้า KineMaster กันนะครับ พูดไปตั้งแต่เช้าก็ลิ้นเริ่มพันกันแล้ว มีสื่อที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกัน อยู่ในหน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บแล้วก็มันจะมีคู่มือที่ครูแปะไว้ให้อยู่ใน classroom แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน คู่มือการใช้งาน KineMaster นะครับ เดี๋ยวจะแชร์ให้ดูใน กลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ อย่าลืมว่าหลาย ๆ แอปพลิเคชัน รวมไปจนถึงแอปของ KineMaster เองนี่นะครับ จะไม่สามารถดาวน์โหลดลงไปใช้ในคอมพิวเตอร์ได้ ถึงแม้จะมีตัวโปรแกรมหนึ่งที่จำลอง สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตก็ตามนี่การใช้งานไม่เสถียรนะครับไม่เสถียรเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ไปหาดาวน์โหลดลงไปไว้เครื่องคอมนะครับ เพราะ ตัวสมรรถนะของมันเอง นะครับ จะใช้ได้ในมือถือแท็บเล็ตและก็ iPad นี่นะครับมาดูประโยชน์ก่อนนะครับ เจ้าตัว KineMaster ตรงนี้ก็ประโยชน์ก็ไม่ต่างอะไรจากโปรแกรมตัดต่อที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ แต่แค่มันทำให้เราสะดวกสบายขึ้น เพราะมันสามารถตัดต่อในมือถือได้ เพราะส่วนมาก ในปัจจุบันนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้นี่พวกเราจะคุ้นเคยกับการใช้โทรศัพท์ในการถ่ายภาพในการเก็บวิดีโอต่างๆ อยู่แล้วไม่ต้องไปลำบากที่จะต้องไปหาซื้อ กล้องมือถือทั้ง Compact Mirrorless หรือว่า DSLR เพื่อที่จะแบกมันไปเพื่อถ่ายรูปต่างๆ แล้วถ่ายโอนข้อมูลลงไปคอมพิวเตอร์แต่เจ้า KineMaster สามารถใช้งานได้เลยนะครับในมือถือนะครับ ในมือถือของเราเองนี่แหละนะครับ เราถ่ายคลิป
ก็ฟังอยู่
ทำไปถ่ายคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ก็สามารถที่จะนำมาตัดต่อได้ทันทีนะครับ ประโยชน์มันก็ตามนี้เลยครับ ใช้งานง่ายมีฟังก์ชันมากมายนะครับ
ฉันได้ร่วมกันมา
ทุกคนสามารถใช้งานประกอบ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนสร้างคอนเทนต์ PR นะครับ สร้างงานนำเสนออื่นๆ ผ่านออกมาในรูปแบบคลิปวิดีโอได้หลากหลายนะครับ ไปดูต่อเลยครับ ไปดูหน้าตามันนิดนึงปึ๊บ
แม้ว่าเธอจะจากฉันไป
ในก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ใช้ Android อยู่นะครับ เข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่า KineMaster นะครับ หรือบางคนก็พิมพ์แค่ KINE มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งครับติดตั้งแค่นั้นนะครับ
แค่ใจ เมื่อเธอเลือกเขา
ติดตั้งเสร็จปั๊บนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะนำเรามายังหน้าแบบนี้นะครับหน้าแบบนี้นะในเวอร์ชันใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่ก็จะ ต่างไปนิดนึงเพราะว่ามันก็ต้องอัพตัวเองขึ้นมาให้มันมีหลากหลายการใช้งานนะครับ
วันเวลาเปลี่ยนไปก็ทำให้เธอ
เตรียมพร้อมที่จะสร้างโปรเจกต์ก็ให้เรามาคลิกที่ วงกลมตรงกลางใหญ่ๆกว่าเพื่อนแล้วจะมีเครื่องหมายบวกในสี่เหลี่ยมอย่างนี้คลิกไปเลยครับปั๊บคลิกไปเราหลังจากที่เราคลิกมาแล้วนะครับมันก็จะนำเรามาสู่หน้านี้เพื่อที่จะให้เราเลือกรูปแบบของหน้าจอวิดีโอ เวลาเรา ไป create แล้วก็นำไปเผยแพร่นะครับก็จะได้หน้าจอตามที่เรากำหนดสำหรับครูแนะนำให้ใช้หน้าจอแบบ 16:9 ซึ่งเป็นหน้าจอ ระดับสากลนะครับ
รักกัน
ก็คือหน้าจอแบบ wide screen นั่นแหละนะครับ
ถูกแล้วที่ทิ้งฉันไว้ตรงนี
โอ้เคครับตรงนี้ผ่านนะครับส่วนนี้มาต่อ
ใจ
เราเลือกหน้าจอเสร็จนะครับพอเราเลือกหน้าจอเสร็จเจ้าตัวโปรแกรมหรือแอปนี้ก็จะนำเรามายังหน้าเตรียมพร้อมที่จะสร้างงานของเรานะครับ นี่นะ อันนี้นะ
ใจ ต่ำถูกแล้วที่ทิ้งฉันไว้ตรงนี้
หลังจากนี้นะครับหลังจากหน้านี้ไปก็พร้อมที่จะไปดึงเอาพวกคลิปวิดีโอรูปภาพเพื่อที่จะนำมาตัดต่อตามโปรเจกต์ที่ตัวเองวางไว้โดยให้เรามาคลิกหรือแตะตรงคำว่า media ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เหมือนรูปแผ่นฟิล์มอยู่ในวงกลมนะครับมันสังเกตว่าจะมีวงแหวนอยู่ตรงนี้นะครับและจะมี4เมนูหลักๆนะครับ media audio หรือเสียง รูปไมค์ตรงนี้ก็คือบันทึกเสียงบรรยายนะครับและด้านซ้ายเป็น layer นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีให้เราคลิกได้อย่างเดียวก็คือ media นะครับนอกนั้นจะไม่สามารถคลิกเพื่อทำงานได้ นะครับสามส่วนนี้จะคลิกเข้าไปทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรามี footage หรือมีคลิปวิดีโอมาเรียงบนไทม์ไลน์เรียบร้อย3อย่างนี้ถึงจะสามารถทำงานได้นั่นเองนะครับโอเคครับไปที่ media ครับคลิกตรงนี้นะครับปึ๊บมา ก็มาที่ข้อที่2นี่เลยมันก็จะนำเรามาสู่หน้า โฟลเดอร์เก็บคลิปเก็บรูปภาพของเรานั่นแหละในแกลเลอรี่ของเรานะครับ วิดีโอของตัวเองอยู่ตรงไหนก็ไปแตะเลือกเอาพอเลือกเสร็จนะครับเลือกวิดีโอเสร็จ มันก็จะมาอยู่ด้านล่างนี้ให้เราเห็นก่อนว่าเราเลือกอะไรไปแล้วบ้างนะครับตรงนี้นะครับแถบดำๆข้างล่างนี้นะครับ มันจะมีเส้นสีแดงๆบอกตำแหน่งนะครับพอเลือกเสร็จเรียบร้อยตามแผนที่วางไว้ให้มาคลิกหรือแตะตรงเลข2ตัวนี้นะครับเครื่องหมายถูกคลิกไปเลยหรือแตะไปเลยนะครับ แหมกูก็วนเวียนอยู่กับคลิกนี่แหละนึกว่าอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปครับหน้าต่อไปเลยชึบเนี่ยชึบครับ ครับ เจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ
คนที่รัก
อีกคุณสมบัติหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถใช้กับมันได้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรูปวงกลมนี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมแดงๆนี้นะครับ เหมือนรูปเลนส์กล้องนั่นแหละเลนส์กล้อง ทั่วไป ตรงนี้มันกำลังจะบอกว่าเราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อที่จะบันทึกวิดีโอ สดๆได้จากเจ้าแอปนี้นะครับ แต่คนส่วนมากแล้วก็ไม่นิยมไปใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เพราะเขาจะถ่ายจาก ตัว กล้อง นะครับ แอปที่มากับ ระบบอยู่แล้วนะครับ ในการถ่ายวิดีโอหรือถ่าย รูปนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ ให้เราอยากลองก็ลองได้นะครับ อยากลองได้ อย่างครูนี่ก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ โอเค กลับไปที่ข้างบนนะครับ เมื่อกี้เราแทรกรูปภาพและวิดีโอเข้ามานะครับ มา1วิดีโอจริงๆแล้วมันสามารถแทรกมาได้เยอะแยะเลยนะครับ ตามความจำเป็น แต่คราวนี้จะยกตัวอย่างให้คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะครับ โอเคครับ มาทางนี้ได้เลยปั๊บ
มันว่า
เวลาเราจะแก้ไขนะครับ แก้ไขวิดีโอหรือแก้ไข ไฟล์งานนะครับ ให้แตะลงไปที่วิดีโอหรือรูปนั้นครับ มันจะมีกรอบสีเหลืองๆขึ้นมา นี่มันจะมีกรอบสีเหลืองๆขึ้นมานะครับ จะแก้ไขส่วนไหนก็ มันจะมีกรอบให้นะครับ เช่น ซีนนี้ครูจะ ตัดนะครับ จะตัดคลิปนี้ นะครับ จะตัดคลิปนี้จะตัดเป็นรูปแบบไหนก็ดูต่อนะครับ วิธีจะตัดให้เราแตะไว้ให้เป็นกรอบสีเหลืองแล้วมาแตะที่รูปกรรไกรนี้นะครับ แตะที่รูปกรรไกรนี้ พอแตะเสร็จ ส่วนที่มันจะยังไม่ตัดมันยังไม่ตัดนะครับ แตะไปมันจะมีเครื่องมือย่อยให้เราเลือกอีกไปดูกัน
ในใจ
ปึ๊บ เครื่องมือย่อยๆนั้นก็จะมีอยู่3ส่วนนี้นะ1 2 3 4นะครับ อันแรกนะครับ อันแรกถ้าเราคลิกนะครับ นักเรียนสังเกตมันจะมีเส้นแบ่งสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับ หรือเป็นเส้นบอกตำแหน่งนั่นเอง ถ้าเราแตะ อันแรกนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือหน้าเส้นบอกตำแหน่งนี้จะถูกลบออกนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเรามาแตะอันที่สอง ส่วนที่อยู่หลังเส้นนี้ก็จะถูกตัดทิ้งไปนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้เขาเลือกอันที่สามก็คือเขาจะแบ่ง นะครับ จะแบ่งคลิปนี้จากอันหนึ่งให้เป็น2ซีนนะครับ เป็น2คลิปนะครับ จาก1อันให้เป็น2คลิปแค่นั้นแหละครับ เพราะอะไรครับ บางคนมีอยากทำได้วิดีโอมาหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งมันเป็นการถ่ายต่อเนื่องนั่นแหละ มันก็เลยได้1คลิปมา แต่บังเอิญในโปรเจกต์งานนะครับซีนนี้ที่เราถ่ายมานี่แหละเป็นตัวอย่างนะ เราจำเป็นที่จะทำอีกส่วนหนึ่งให้มันเป็นภาพ slow หรือ speed นะครับเราก็ต้องมาตัดแบ่งส่วนนั้นออกนะครับให้มันเป็น2ส่วนไว้ก่อน นะครับหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับโอเคพอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะถูกแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมที่แรกเราแตะ มันจะมีขอบกรอบสีเหลืองครอบไว้ทั้งหมดเลยแต่พอตัดมันก็จะแยกส่วนกันนะครับแยกส่วนกัน นะ โอเค สองส่วนนี้นะครับระหว่างนี้ นักเรียนสามารถที่จะ สร้างหรือแทรก transition ให้กับระหว่าง2วิดีโอนี้ได้นะครับ transition ก็คือก็เหมือนกับ Sony Vegas ครับก็คือการเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปหาสิ่งหนึ่งในรูปแบบต่างๆนั่นแหละให้มันมีมิติมากขึ้นในการรับชมนะครับ การใช้ transition นะครับโอเคมาฝั่งนี้
อยากจะมีใครจริงใจและยอมรัก
ครับในส่วนนี้นะครับเป็นการขยายหน้าจอ นี่ขยายหน้าจอ นะครับ
อ้อมกอด
บางทีวิดีโอเราไปถ่ายทำไปถ่ายมานะครับไปถ่ายมาบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็น วิดีโอที่มีส่วนขอบๆที่เราไม่ต้องการนะครับเราก็สามารถที่จะดึงคลิกไว้แล้วก็มาแตะข้างๆกันไกลนะครับมันสามารถที่จะขยายออกได้เพื่อให้ หลบส่วนเฟรมที่มันหลุดมานะครับที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ อันนี้หลักการนี้ง่ายๆนะครับ โอเคครับอันต่อไปครับ ในกรอบสีเหลืองๆทั้งหัวท้ายของวิดีโอนะครับทั้งอันนี้คือหัวอันนี้คือท้ายถ้าเราแตะค้างไว้แล้วเลื่อนมันเข้ามานะครับเลื่อนมันเลื่อนเข้ามาย่อมันเข้ามานั่นแหละมันก็จะลบส่วนที่เราเลื่อนเข้ามา ด้วยนะครับมันก็จะลบไปด้วยเช่นเดียวกันข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับถ้าเราคลิกค้างแตะค้างไว้แล้วก็ลากเข้ามาข้างในลากขวาเข้ามามันก็จะลบส่วนที่เรา
ขอ
เลื่อนเข้ามาข้างในด้วยเช่นเดียวกันโอเคไปดูต่อนะครับอย่าลืมว่าสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะครับยกเว้นว่าอันไหนที่มันมี
ที่ยัง
ปากกามาให้นะครับถ้าใครเป็นโทรศัพท์มือถือพวก
ใจและยอม
โน้ตต่างๆของซัมซุงแม้กระทั่งของ iPad อย่างนี้ก็สามารถที่จะใช้ปากกา control ได้ง่ายขึ้นแต่ใครใช้นิ้วก็ มีเทคนิคของใครของมันอยู่นะครับใช้นิ้ว นะครับก็สามารถใช้ได้เอ้าโอเคครับมาที่ส่วนของเสียงบ้างนะครับ มาหลังจากที่การไกลและก็การขยาย วิดีโอหรือรูปภาพตรงนี้นะครับ มาที่การควบคุมเสียงมาให้เรามาแตะที่ลำโพงตรงนี้นะครับ แตะที่ลำโพงตรงนี้เสร็จปั๊บมันก็จะมีตัวเลือกย่อยให้เราอีก ตรงนี้นะครับ บางทีวิดีโอของเราที่ถ่ายทำมานะครับ บางซีนเราไม่ต้องการเสียงนะครับไม่ต้องการเสียงหรืออยากเบาเสียงลงถ้าอยากเบาเสียงลงก็คือเลื่อนสไลด์นี้ลงปื๊ดมันก็จะเบาเสียง แต่ถ้าอยากจะปิดเสียงไปเลยก็ กดที่ลำโพงมันก็จะปิดเสียงให้เลยนะครับในซีนนั้นแล้วใส่เสียงประกอบอื่นเข้าไปนะครับได้นะครับอย่างนั้นได้ โอเค ถัดลงมานะครับเป็นคลิปกราฟิกส่วนนี้นะครับเป็นการใส่เอฟเฟกต์หรือกราฟิกให้กับวิดีโอนะครับ ในตัว Kinemaster เองนะครับจะฟังก์ชันไหนก็แล้วแต่มันจะให้เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดส่วนเสริมต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็มีเยอะมากอันนี้ พอเราแตะไปที่ตัวกราฟิกตรงนี้นะครับมันก็จะมี ตัวเลือกให้เรานะครับ โดยค่ามาตรฐานของมันนะครับค่า normal ของมันจะมีแค่ไม่เยอะครับมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้แต่เราก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้อีกนะครับดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้อีก ได้เยอะมากเลยนะครับ พอเขายกอย่างเช่นตัวอย่างนะครับเขายกเอา powerful ตรงนี้มาใส่นะครับ เอฟเฟกที่แสดงก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูปดาว กระจายขึ้นไปแบบนี้นะครับลอยขึ้นอย่างนี้อันนี้คือตัวอย่างของ power ตัวอย่างของคลิปกราฟิกนะครับตัวอย่างของคลิปกราฟิกไปดูอันต่อไปเลยครับ
เพราะเธอพยายาม
นี่เป็นอย่างนี้นะ อันต่อไป การปรับความเร็วนะครับจากคลิปกราฟิก มาที่ตัวควบคุมความเร็วก็คือรูปนาฬิกาถัดจากคลิปกราฟิกตรงนี้นะครับเมนูตรงนี้นะครับถ้าอยู่ใน Sony Vegas นะครับเราจะเห็นครูทำเป็นตัวอย่างก็คือการทำ speed และก็การทำ slow ให้กับวิดีโอของเรานะครับ ตัว KineMaster ก็ทำได้ นะครับก็ทำได้ดีด้วยนะครับแค่เรามาคลิกที่ตัวควบคุมความเร็วเสร็จเรียบร้อยมาดูข้างล่าง ปึ๊บ
จะบอกฉันปล่อยความรัก
เห็นไหมครับ ในตัวเครื่องมือควบคุมความเร็วนะครับความเร็วตรงนี้นะครับถ้าเราแตะ แล้วเลื่อนให้ตัวเลขมันสูงขึ้น มันจะทำ speed ให้กับวิดีโอนะครับแต่ถ้าเราเลื่อนให้ตัวเลขน้อยลงด้านซ้ายนะครับเลื่อนให้ตัวเลขน้อยลงเรื่อยๆแสดงว่าอันนั้นมันจะหน่วงหรือ slow นั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้ง slow และก็ speed มันจะมีผลต่อเสียงเราด้วยเสียงที่มาพร้อมกับวิดีโอนั่นแหละนะครับ ส่วนมาก ครูก็จะตัดเสียงนั้นออกไปเลยนะครับตัดเสียงนั้นออกไปเลย นะครับถ้าไม่ตัดเราก็สามารถแยกเสียงออกจากคลิปได้นะครับแยกเสียงออกจากคลิปได้เดี๋ยวเราจะได้ เรียนรู้กันต่อนะครับ อันต่อไปเลยครับ
ที่ฉันต้องสอบสวนลงโทษตอนนี้ทิ้ง
เครื่องมือต่อไปถัดจากควบคุมความเร็วก็คือการหมุน นะครับบางทีไปถ่ายคลิปวิดีโอมาเป็นแนวตั้งเวลาเอามาใส่ในนี้มันนอนอยู่ก็มีนะครับเราสามารถที่จะหมุนภาพได้ นี่เห็นไหมครับตัวอย่างนะครับสามารถที่จะหมุนคลิปเราได้เลย นะไปดูกันต่อไปเลยครับ อันนี้สำคัญ นะครับการใส่เสียงประกอบนะครับการใส่เสียงประกอบจะอยู่ในส่วน วงแหวนนี้แหละนะครับจาก media ก็มาที่ Audio ซึ่งนักเรียนไม่ต้องไปแตะที่ไทม์ไลน์นะครับไฟล์งานที่ไทม์ไลน์ไม่ต้องไปแตะให้เราวางตำแหน่งไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ไปคลิกที่ Audio ครับ
ไหมเขาคน
คลิกที่ Audio เสร็จแล้วมันก็จะนำเรามาสู่แหล่งรวมเสียงในรูปแบบต่างๆให้เราเลือกไปใช้งานนะครับให้เราเลือกไปใช้งานถ้ามันน้อยเราสามารถคลิกมาคลิกที่รูป ร้านค้าตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะไปดาวน์โหลดเอาเสียงเอา sound ต่างๆมาเก็บไว้นะครับตรงนี้นะครับ พอได้เสร็จก็คลิกถูกนะครับ แค่นั้นนะครับ มาดูเครื่องมือต่อไปครับมีบางคลิป นะครับบางคลิปบางโปรเจกต์งานจำเป็นที่จะต้องมีสคริปต์บรรยายด้วยนะครับในแอปพลิเคชันนี้สามารถทำให้เราบันทึกเสียงตัวเอง หรือเสียงใครก็แล้วแต่ในการบรรยายนะครับอย่างง่ายดายโดยมาคลิกที่ รูปไมค์ตรงนี้นะครับแตะปุ๊บ เราก็สั่งบันทึกเราก็พูดไปเลยนะครับ พูดไปส่วนไหนเราไม่ต้องการเราสามารถที่จะมาตัดออกทีหลังได้นะครับมาตัดออกทีหลังได้โดยใช้เครื่องมือเดียวกันนะครับกับการตัดวิดีโอก็คือรูปกรรไกรก่อนหน้านี้เวลาบันทึกนะครับกดบันทึกปั๊บมันก็จะมีนี่แหละ ส่วนนี้ขึ้นมา แล้วให้เรากดเริ่มเพื่อที่จะทำการบันทึกเสียงนะครับ กดหยุดเมื่อสิ้นสุดการบันทึกแค่นั้นเองนะครับเราก็จะได้ track เสียงขึ้นมาเพิ่มนะครับ track เสียงขึ้นมาเพิ่มตามรูปเลยนะครับ
คงไม่เข้าใจ
คราวนี้มาดูฝั่ง layer กันบ้างฝั่ง layer นะครับ เช่นเดียวกันกับฝั่ง audio นะครับ layer เราจะไม่ไปแตะตรงแถบไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับหรือแถบวิดีโอหลักเราจะไม่ไปแตะนะครับเราแค่วางตำแหน่งที่เราต้องการจะวาง layer เริ่มต้นแค่นั้นเองนะครับ layer ก็จะมี layer media หรือรูปภาพนะครับ ก็แปลง่ายๆก็คือเราจะสามารถแทรกวิดีโอมาซ้อนอยู่กับวิดีโอนี้ได้นะครับวิดีโอหลักได้นะครับ
ใจของฉันฉัน
นี่เราเลือกเรียกเอาไปเลือกภาพมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะวิดีโอก็จะซ้อนอยู่สามารถตกแต่งภาพต่างๆได้นะครับอันต่อไปครับที่อยู่บน layer นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ นะครับเอฟเฟกต์จริงๆถ้าเราดาวน์โหลดมามันจะมีได้เยอะมากนะครับโดยมากดที่ร้านค้าตรงนี้นะครับรับเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ
เอาไว้
มีเอฟเฟกต์เยอะแยะเลยอย่างของครูอย่างนี้ดาวน์โหลดมาเยอะมากเพราะหลายๆงานของโรงเรียนครูก็ใช้ตัว Kinemaster นี่แหละในการตัดต่อนะครับ ต่อไปครับ
ว่า
พอเราแทรกเอฟเฟกต์ต่างๆมันก็จะมาซ้อนอยู่อย่างนี้นะครับสีฟ้าตรงนี้นะซ้อนเหมือนกับเสียงเมื่อสักครู่นะครับ นี่
รักก็คือรัก
สามารถที่จะซ้อน layer ได้ไม่จำกัดนะครับตามลักษณะของงานเราอันต่อไปครับในส่วนของ layer เหมือนเดิมก็คือตัวสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นสติกเกอร์ นะครับเป็นลักษณะของสติกเกอร์ overlay นะครับสามารถทำซ้อนภาพซ้อนเข้าไปในคลิปหลักได้โดยที่รอบของคลิปรอบๆของสติกเกอร์มันจะโปร่งแสงนะครับเป็นไฟล์โปร่งแสงและเป็นแอนิเมชันก็เยอะนะครับนอกจากภาพนิ่งก็จะเป็นแอนิเมชันด้วยนะครับตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับเหมือนเดิมก็คืออยากได้เพิ่มก็ไปคลิกที่ shop หรือร้านค้าไปดาวน์โหลดเพิ่มนั่นเองนะครับต่อไปนี่พอคลิกเข้ามาในสติกเกอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวอย่างนะครับ แค่แตะแล้วก็ มันก็จะมาโผล่เป็นตัวอย่างอย่างนี้ถ้าอยากย้ายตำแหน่งเราก็แตะค้างไว้ที่รูป แล้วก็เลื่อนได้นะครับย่อขยายได้นะครับนี่เห็นไหมครับสามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งหรือย่อขยายได้ครับแต่ตรงนี้ก็ปื๊ดเข้าไปก็ย่อแล้วนะครับโอเคไปอันต่อไปเลยนะครับหน้านี้ อันนี้สำคัญนะครับ การใส่ข้อความหรือตัวอักษรบอกไว้ก่อนว่า ฟอนต์ที่มีอยู่ใน Kinemaster นะครับเป็นฟอนต์พื้นฐานเท่านั้นนะครับ เหมือนกับ ข้อก่อนหน้านี้ที่เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดฟอนต์ได้เองนะครับฟอนต์ไทยเยอะมากนะครับฟอนต์ไทยสวยๆเยอะมากนะครับตามความจำเป็นนั่นแหละทำมาเยอะนะครับ แต่ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้น cursor อยู่หน้าจอ เราก็สามารถพิมพ์นะครับพิมพ์ตรงนี้กดโอเคเมื่อพิมพ์เสร็จ และสามารถตกแต่งเพิ่มเติมขยายจากเทคหน้าจอได้เลยนะครับ ตรงส่วนใน preview หน้าจอได้เลยปุ๊บจะขยายจะแก้ไขฟอนต์ก็มาคลิกที่รูปนี้นะครับหรือจะแก้ไขคำนะครับก็ไปคลิกที่รูปแป้นพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆได้เยอะแยะมากมายทั้งสีเส้นขอบเงาต่างๆถ้าเลื่อนตรงนี้ขึ้นไปมันจะมีอีกนะครับจะมีอีก ในส่วนของ layer อันต่อไปครับต่อจากฟอนต์หรือแบบอักษรนะครับมันจะเป็นรูปเหมือนพู่กันอยู่ ตรงนี้นักเรียนสามารถใช้นิ้วใช้ปากกานะครับที่มาพร้อมกับ อุปกรณ์มือถือหรือสมาร์ทโฟนของนักเรียนเองนะครับ มาวาดลงบนหน้าจอได้เลยนะครับ วาดลงบนหน้าจอได้เลยแบบนี้นะครับวาดได้
เขาคงดีกว่าฉัน
ต่อไป อันไหนไม่ต้องการสามารถที่จะลบออกด้วยการกดถังขยะตรงนี้นะครับ หรือจะกดย้อนคืนเพื่อที่จะไปบังเอิญว่าทำหลงไปเผลอลบออกอย่างนี้ก็กดย้อนคืนนะครับแต่ถ้าลบออกก็จะคลิกถังขยะแค่นั้นนะครับ
ต่อไปไม่ต้องแค่
ต่อไปครับ
ไม่เป็นไร
เกือบสุดท้ายนะครับเกือบสุดท้ายก็คืองานของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ งานเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะไปแชร์และหรือ Export ออกไปเป็น MP4 หรือรูปแบบวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็มาคลิกที่เครื่องหมายแชร์ตรงนี้ ส่วนนี้แหละนะครับสำคัญความละเอียดนะครับ ส่วนมากกูก็ใช้ 1080p ไปเลยนะครับ 1080p ไปเลยนะครับเลื่อนให้ตำแหน่งขนาดรูปแบบวิดีโอของเราให้อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าจะเลือก 720p ก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วสไลด์ด้านล่างนี้ส่วนโดยปกติครูก็เลื่อนให้ขวาสุดไปเลยก็คือความละเอียดสูงสุดไปเลยนะครับ ของครูนะ ของครูนะหลายคนก็ตั้งไว้ตรงกลางไว้ก็มีปัญหา เสร็จเรียบร้อยก็ export เลยครับนะครับ export เลยนี่ตรงนี้กดไปเรื่อยๆนะครับ บางที อาจจะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมา หรือบางทีก็ export เสร็จก็จะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับไฟล์ที่เสร็จเรียบร้อยมันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของพวกเรานะครับ พร้อมที่จะนำออกไปเผยแพร่ได้ โอเค สำหรับ Kinemaster นะครับ คร่าวๆก็มีแค่นี้แหละนะครับไม่เยอะนะครับไม่เยอะ